สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนพบพ่อก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้อง เปลี่ยนธงเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ยธงให้ธงหน้าเนาะ สถานที่ ว่าเป็นจังใดนะพี่น้องเนาะว่าเคยเคยเห็นบอ ว่าเคยเคยเห็นบอเนาะพี่น้อง เขากำลังเคี้ยวกลุ่มกล่องเลย
เอาบอล
เขากำลัง เริ่มเคี้ยว
น้องชายก็เอา มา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 
มื้อนี้แม่น้องแทนกับพ่อน้องแทนกับน้องแทนมานาพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ยมาซอย มาซอยพ่อใหญ่ พ่อน้องแทนเพิ่นมาซอยพ่อใหญ่หัก
เห็นเห็นเรื่องเหี่ยวไปเหี่ยวเหี่ยวนำ นะแกะเอาแกะแกะครับ
มากับน้องแทนจอมป่วนพี่น้องเอ้ย
ชกชก ชกชก
มาเทียงมาเทียงนา มานาถาพ่อ เห็นบ่พี่น้องชื่อเพิ่นพักกระดับงงงยสองคน มันยังแดดเลยยังบ่ทันได้ลงพี่น้องเอ้ย ห้องก็บ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายสองเนาะ ทันทีลงแล้วแม่น้องแทนมาลงก่อนเด้อ แม่มาน้องแทนบ่ไหวน้ำเด้อแบบนี้เด้อ
ตกไหมห้ามตกไหม
มาแม่ลูกมาแม่
ตกตก
พาน้องแทนมาเล่น หาเมยถูหญ้าลูก โอ้ย ขี้หลายเธอดิ มึงโอ้ย
โอ้ย
เรียบร้อย
อยากน้อย
อืมเรียบร้อย เนาะ ถูหญ้าแล้วไหม ถูหญ้าไว้
โทษนะแม่เลยฉันอยากกินขนม
อืม
ทุ ทุฉันอยากกิน <laughs> เอากำไว้ ทุอีร้อยอีร้อยตัวนี้แล้วบ่เห็นบ่อีร้อยไปแกน เอาขนมมามาม่านะ เอาขนมมาม่า
อ้าวผัดสีขาวไปยังบานสีขาวเฮ้ย
เอาสิเฮ็ดจังไดบัดนี้
เอาขาวกับเขาเอาขาวสาวเอาขาวเอาขาวลูกเอา
ส่งตัวนี้ก็
พากัน พากันถือแขวกันคักแท้ๆ
ยา
ผู้หนึ่งอยู่ทางโอ้ย โอ้ย สาวเพลิน ปากน้องแทนนะพี่น้อง โอ้ยสิพากันกิ้งเด้อบาดนี่โอ้ย อีร้อยกับเขานะไหมอีร้อยเขาได้บ่ ได้ใจน้องเพิ่นหัวเราะ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนแดดแดดพี่น้องเอ้ย ทั้งฮ้อนทั้งแดด นี่ก็น้ำห้วยนี่ น้ำห้วย หากมันอันบ่อยากใส่ปานใด บ่อยากใส่ คือสิเย็นคัก น้ำห้วย อยู่ป่าอยู่ดงพี่น้องเอ้ยเถียงนาพาสุขของตาพ่อ เพิ่นก็ มา เพิ่นก็นอนอยู่ไร่อยู่นา สบายดีอีกรอบพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แม่น้องแทนมานาของตาพ่อ มานาของพ่อน้อง น้องทอนเองแหละของพ่อใหญ่น้องแทน ของพ่อใหญ่อัน น้องแทน บ่มีภายในนะพี่น้อง น้องแทนป้าให้เพิ่นอยู่นำ ให้เพิ่นเล่นเพิ่นมีหมู่เล่นเล่นกับน้องเพิ่น น้องเพิ่น ของตาพ่อค่ะประมาณ มื้ออื่น มื้ออื่นมื้อฮื้อประมาณมื้อสองมื้อ เพิ่นก็สิได้แล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังบ่หลาย โหเก่งแท้วะ จนสิแล้วให้แล เก่ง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 นี่ อ้ายพี่น้องเอ้ย
เสียค่าน่ะได้เสียค่าธรรมเนียม
เสียค่าธรรมเนียมบ่ซะ
มาลักถ่ายเอากันบ่ได้ได้สิ
ค่าธรรมเนียมกับน้องยังบ่มีส่งให้น้องมีสะก่อนอ้ายจังเอา
บ่ได้ได้
เนาะป้าลุงเนาะพี่น้อง ให้น้องมีสะก่อน ส่วนนี้น้องยังบ่มี
หลาย จักคนมือนะว่าดำหน้าซ่า
น้องยังบ่มีช่วงนี้ ให้น้องมีเงินมีคำสะก่อนจังเอา
อ๋อมันก็ถ่ายโอ้ย
อันนี้ก็อาวพี่น้องเอ้ย อาวน้องเคยของอีพ่อ เพิ่นมาซอย อันนี้ก็เฒ่าพ่อ
โอ้ยเอ้ย ไปโอ้โห
น้ำเพิ่นยังบ่หลายดอกพี่น้องหนึ่งสองสาม สี่ ไห่ที่สามที่สี่ก็ ไห่น้อยไห่ที่ห้าก็คือไห่ใหญ่ อ่า
เดี๋ยวเขาจะทายเอาเหรอมันมีโควิดเราบ่ ทาย
อ่ะยังอีพ่อเพิ่นอียังอีพ่อเพิ่นสิลงไปไทยเอาไห่น้อยนะบ่
เออไทยน้ำขึ้นมา แล้วรถขึ้นทางไหนออกทางไหน
เพิ่นสิลงไปไทยอันลุ่มกกขี้หมากกอันหมักเหมานี่
เออให้ชุดแล้วขึ้นมาพี่
เออคือมาพี่ออกเลยเห็นเนาะ
อืม
อืม ปาดมีแต่ไห่ใหญ่ๆ
ว่า
มีแต่ไห่ใหญ่ๆ แม่น้องแท้ลงมาจะสิแล้วให้พี่น้องดำอยู่สองสาม สามคนกับมีแต่ผู้ไวๆได้พี่น้อง มีแต่ผู้ไว น้องแทนเพิ่นอยู่เพิ่นมีหมู่แล้วเพิ่นก็อันนั้นแน่ไข่แน่อยู่ดอกเพราะว่ามีหมู่เล่นแล้วก็มีผู้เอาแล้วก็ไข่แน่อยู่ ก็ยังเหลือน้อยเดียวมันจะสิแล้วให้นี่พี่น้อง ถ้าพ่อเพิ่นก็ลงไป ลงไปอัน ไทยให้พุ่นพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งเราส้มตอนต่อไปนะพี่น้องว่ามีภายแน่เนาะ เดี๋ยวแม่น้องแทนสิลงไปดำนาซะก่อนพี่น้อง พ่อน้องแทนเป็นคนขาดคนไทย เอ้ย แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยให้นะ สิขึ้นให้นี่บาน
ไปไปไป ไปไปไป มา
ถ้าพ่อ
ไป ไป
เพิ่นจมพี่น้องจมแดดจมหน้านี่แหละเพราะว่าแดดก็แดดเกิน แดดอะไรอะรอ ยกครัวมาเบิดเลยพี่น้องเอ้ยมาซอยเฒ่าพ่อ มาเบิดสามมาเบิดสี่ <laughs> มาเบิดสาม สามพ่อลูก มาซอยเฒ่าพ่อ เพิ่นก็ยังบ่หลายดอกนี่แหละคือที่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยยังอยู่หน้าสามสิบไร่กะสามสี่ไร่กับตะกร้าอยู่สองตา เรือสิประมาณนี้แหละ คนยกขาดยกไทย ให้น้อยๆหนึ่งประมาณผู้ละจักมัดแหละ อันนี้คือบักฮอยพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนเก็บได้ เห็นหน่วยเดียวนี่ เตะโจกซะเด้อ ไม่ได้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชม ผู้ลังคนก็ถามหาพ่อพามเนาะ เห็นแล้วบ่พี่น้องมื้อนี้พ่อพามเพิ่นมาหาน้องแทนเห็นได้ใจแล้วบ่ เห็นได้ใจบ่ผู้ลังคนก็ถามหาพ่อพามเนาะ เห็นได้ใจ เห็นได้แล้วเนาะพี่น้องเห็นแล้วเนาะ เห็นพ่อพามแล้ว ตามที่ในคลิปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนกะสีได้ลาคลิปเพียงเท่านี้แหล้วเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมอย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ และได้ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องน้องเนาะช่องน้องแทนช่องร้าน ช่องร้านชายของป้าลุงเนาะ ที่หักแพงน้องแทนนะได้กา ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ และได้ก็ลาเลยบ๊ายบาย